พี่หนูปวดฉี่ตรงนี้ห้องน้ำนั่งฉี่ได้ไหมห้องน้ำเขากลัวหนูมีอะไรแต่หนูไม่มีอะไร
ห้องน้ำอ่ะ
ฉี่อะเขาไม่เข้าห้องน้ำอ่ะฉี่ตรงนี้ได้ไหมห้องน้ำไม่มีอะไรแต่ไม่มีอะไรเขากลัวไม่มี
แสดงบัตรกสก่อนเลยนะอ่านผ่าน เฮ้ยมาเอามาแสดงบัตรกส
เบียร์อยู่อ่ะ
เบียร์ไม่กิน
นี่กระเป๋าเราใช่ไหม กระเป๋าเราใช่ไหม ครับมีอะไรเค นี่เคนะ มีอะไรอีกอ่ะ
ผู้หญิงในตัวมีอะไรผิดกฎหมายไหมเนาะไม่มีนะ
ไม่มีนะลูกสาว
ให้โทรเข้ามา ให้โทรเข้ามาว่าโทรเข้าเบอร์ไหน
เจอะไร
นี่เป็นอะไรกับไอ้โจ๊ก
ลูกน้องมันครับ
ลูกน้อยโจ๊ก
อ้างมาช่วยทำบ้านแต่มันรู้หมดมันไอ้นี่มันออกจากห้องน้ำเอาของไปใส่ในห้องน้ำครับ เดือนนี้ มาทำไมเนี่ย แต่ไอ้นี่รู้ได้ไงเป็นยาเค รู้ได้ไงเป็นยาเค ด้านหลัง
ค้นไปก่อน
ทำออนไลน์ด้วยนะครับ
ซื้อมาเท่าไหร่
13,000
13,000ซื้อกับใครอ่ะ
ซื้อกับคนที่เราที่ผมรู้จัก
ที่ตาพยาไม่รู้ว่า ที่ตลาด ซื้อมานานไหม
ซื้อได้ประมาณ2 เดือนแล้ว
นี่เหมือนกันหมดไหมแล้วอันนี้
มันหมดครับ
อันนี้ซื้อจากไหน ซื้อจากโจ๊ก
ครับผม
โจ๊กนี่ส่งกี่วันแล้วนี้
5 วัน
5 วัน
5 วันกี่มัดตอนมาส่งอ่ะกี่มัด เนี่ยล็อตเนี้ยกี่มัด เอาไปส่งเองใช่ไหม
เขามาเอาที่บ้าน
มาเอาที่บ้าน
หมด
ประมาณ2 อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์ปล่อยในตาพยาหรือวิ่งเอาไปส่งที่อื่น
ที่ส่งที่อื่นเลย
ฮะ
วิ่งไปส่งที่อื่นเลย
ที่ไหนบ้าง
ก็มีเขาพรมครับ
ในสระแก้วนี่มั้ยไป
ครับผม
ไปเขมรด้วยไหม
ไม่ครับ
ได้ 30,000
ไปอย่างนั้นเราอาจจะต้องไปรับตามข่าว
แต่เขาบอกเขามีทะเบียนใช่ไหม
แค่นั้นแต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงไม่นี่ท่านผู้การ
เราไม่ยิงใคร
ไม่มีอะไรอันตราย เข้าไปแล้ว
กดไปก็จะกดหนี
สามลูกครับ
เหรอ นี่รับอันนี้รับมานานยัง
นี่มาได้ประมาณ2 วัน
2 วัน
ครับ2-3 วัน
แล้วมันมีอีกไหม
นี่2 วัน
แล้วมึงสั่งเวลาเองสั่งได้มึงสั่งได้ตลอดไหมล่ะ
ไม่ครับเขาจะโทรมาเช็คเองครับ
โทรมาเช็คว่าหมดยัง
ครับผม
มีชื่ออยู่ครับ มีชื่ออยู่ครับ
ไอ้โจ๊กผมทำแฟ้มตั้งไว้ปีนึงแล้วไม่ได้
เครื่องอะไร 251
251